สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ตามเข้ามารับชมคลิปครับผมขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจครับผม อ่ามื้อนี้ครับพาพี่น้องมาพูดคุยแบ่งปันนะครับในวิธีเกษตรแบบบ้านๆเนาะถ้าพี่น้องเขาเลี้ยงสัตว์อยู่นะครับบ่ว่าสิเป็นงัวเป็นควายนะครับ หรือว่าที่กำลังอ่าเลี้ยงกันอยู่ในขณะนี้แพร่หลายก็คือตั๊กแตนนะครับล้วนเป็นสัตว์ที่กินหญ้าเป็นหลัก และก็กินในปริมาณที่เยอะ ตามอายุเพิ่มขึ้นไปนะครับ ทางงัวนะครับน้ำหนักร้อยกิโลนะครับก็จะกินหญ้าอยู่ประมาณสิบกิโลนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะครับ อ่าสิบกิโลนี่มันก็บ่แม่นหน่อยๆปานใดเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ประมาณสอบปุ๋ยหนึ่งนะครับ <laughs> ยัดๆพุ่นละครับผมเพิ่นจังสิอิ่มเนาะครับถ้าเพิ่นกินนะครับก็ต้องให้เพิ่นในปริมาณส่ำนั้น อ่านั่น ในส่วนของงัวกับควายนะครับสมาตั๊กแตนครับผม ตามที่ผมเลี้ยงอยู่เพิ่นก็กินเก่งขึ้นเรื่อยๆครับตามอายุเพิ่นนะครับเนาะตอนเล็กอาจจะกินหญ้าบ่หลายนะครับแต่เมื่อโตขึ้นนะครับกินหลายๆ แต่เมื่อโตขึ้นก็จะกินหญ้าจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเยอะขึ้นก็ประมาณงัวน้อยตัวนึงนี่แหละครับผม <laughs> ถ้าเพิ่นโตเพิ่นจะเลื่อนไวขึ้นนะครับถ้าคนเลี้ยงหลายก็ประมาณงัวน้อยตัวนึงพู้นละครับผมอ่า ต่อมานะครับ ที่จะมาแบ่งปันพูดคุยมื้อนี้ก็คือ ถ้าเฮาเลี้ยงสัตว์อยู่นะครับผม เฮาปลูกหญ้านะครับ หญ้าในรอบผลผลิตที่ตัดได้เร็ว และตัดได้ช้านะครับ มันมีข้อดีแตกต่างกันจังไดนะครับ แต่ว่าหญ้าทุกชนิดล้วนมีประโยชน์นะครับพี่น้องปลูกไว้บ่เสียหายครับผม อย่างที่สองครับก็คือว่า อ่าหลายคนที่สงสัยว่าใน ใบของพืชใบของหญ้านะครับอ่า ที่หลายคนมองว่าหญ้าหวานอิสราเอลนะครับมีน้ำปริมาณน้ำตาลที่เยอะนะครับ อ่าอันนั้นก็อาจจะใช่นะครับแล้วหญ้าชนิดอื่น อย่างหญ้าชนิดนี้บ่มาซาหรือหญ้าชนิดอื่นนะครับเพิ่นมีน้ำตาลอ่าสะสมในพวกอ่าลำต้นหรือใบเพิ่นบ่เนาะครับพี่น้องก็จะได้ฟังข้อมูลนะครับเนาะ อามาทราบนะครับรอบผลผลิตที่ตัดได้ของหญ้าหวานอิสราเอลก่อนนะครับถ้าพี่น้องปลูกอยู่นะครับผมปลูกอยู่ปลูกเลี้ยงนะครับผม ถ้าให้เต็มที่ตามที่กำหนดเลยก็คือประมาณสองเดือนนะครับ สำหรับหญ้าหวานอิสราเอลแต่ว่าถ้าพี่น้อง ดูแลจัดการดีนะครับ เดือนหนึ่งอาจจะตัดได้นะครับ เดือนหนึ่งอาจจะตัดได้ ถ้าเราดูแลจัดการดีนี่คือรอบผลผลิตของหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ถ้าเราปลูกเลี้ยงอยู่นะครับผม อย่างที่สองนะครับ ก็คือหญ้ากินนีบอมมาซ่านะครับสำหรับหญ้ากินนี่นะครับก็ขยายความพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะมีอยู่สามกินนี่สี่กินนี่พุ่นละครับผม กินนี่ธรรมดานะครับ กินนารีสีม่วง กินนีบอมมาซ่าที่บนกวางเพิ่นปลูกอยู่ รวมมาถึง กินนีมูลิเวอร์นะครับที่ผมเคยทายพี่น้องรับชมมันเป็นสายพันธุ์ใหม่ของมามีอยู่สี่สายพันธุ์นะครับคือกินนี่ธรรมดานะครับกินนี่บอมาซ่ากินนี่สีม่วงและกินนี่มูลิเวอร์นะครับผม สำหรับรอบผลผลิตของหญ้ากินนี่บอมาซ่านะครับแนะนำเป็นหญ้ากินนี่บอมาซ่านะครับเนาะจะอยู่ที่ ประมาณยี่สิบวันนะครับ สำหรับวานอิสราเอลนะครับน่าจะหนึ่งเดือน หรือสองเดือนนะครับจังสีสมบูรณ์นำมาตัดใส่เลี้ยงได้นะครับผมอยู่ที่ดุลพินิจนะครับแต่ว่าจะอยู่ประมาณนี้ครับผม สำหรับกินนี่นะครับผม มอมาซ่านี่ครับผม ตัดอยู่ที่ยี่สิบวัน สองเดือนตัดสามรอบนะครับผม สำหรับวานอิสราเอล กะ แบบดูแลจัดการดีก็จะนาจะเดือนละรอบนะครับ ตัดเลี้ยงได้ ครับผมสำหรับวานอิสราเอลเนาะครับเนาะ จะบ่แม่นเฉพาะหญ้าหวานอิสราเอลนะครับที่มีรอบผลผลิตที่เก็บเกี่ยวอยู่ประมาณเดือนหนึ่งหรือว่าสองเดือนนะครับรวมมาถึง เนเปียนะครับหญ้าเนเปีย เนเปียท้ายเขื่อนจังซี่นะครับผมรอบรอบผลผลิตเพิ่นจะอยู่ประมาณใกล้เคียงกันนะครับ คืออาจจะดูแลดีหนึ่งเดือนหรือสองเดือนจังซี่ สมควรจะตัดมาเลี้ยงได้นะครับเหมาะสมที่จะตัดมาเลี้ยงได้มีหลายชนิดอยู่นะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วมามองย้อนกลับมาถึงว่าถ้าเฮาปลูกแต่หญ้าหวานอิสราเอลนะครับอย่างเดียวเลยนะครับในการเลี้ยงบ่สิเป็น วัว ควายหรือว่าตั๊กแตนนะครับ พี่น้องก็ต้องมองกลับมาว่า ถ้าเฮาปลูกนะครับ สำหรับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับผม ถ้าเฮาเลี้ยงจำนวนเยอะนะครับผม เฮาก็ต้องมีแปลงหญ้าหวานอิสราเอลนี่จำนวนเยอะขึ้นพร้อมนะครับ เพราะว่าอย่างดีครับเพิ่นใหญ่เพิ่นเจริญเติบโตในรอบตัดที่ช้านะครับผมอ่าถ้าปลูกนิดนะครับตัดไป อ่ามาล่อครับพี่น้องก็คิดตามมาล่อนะครับ อ่ามาล่อผลผลิตต่อไปที่จะเกี่ยวรอบต่อไปนี่ อยู่ประมาณหนึ่งเดือนหรือว่า สองเดือนนะครับจังสิได้ตัด ข้อเสียของหญ้าหวานอิสราเอลนะครับคือเจริญเติบโตในรอบผลผลิตตัด ที่ซากว่าหญ้ากินนี่มอมาซ่านะครับผม พอกินนี่มอมาซ่านะครับ ก็ตัดทุกยี่สิบวันนะครับเนาะสองเดือนนะสามรอบครับผม อันนี้ก็ไล่ไปเลยรอบละเดือนฉะนั้นถ้าเขาปลูก อันนี้อย่างเดียว ถ้าเขาเลี้ยงสัตว์นะครับโดยเฉพาะ ตั๊กแตนนะครับที่ต้องกินหญ้าทุกมื้อหรืองัวควายที่ต้องกินหญ้าทุกมื้อนะครับ ตั๊กแตนแต่คนเลี้ยงหลายก็กินบ่น้อยนะครับผม ฉะนั้นแล้วมันจะมาเชื่อมโยงใส่ว่าเป็นหยังเฮาต้องปลูกหญ้าที่มีรอบผลผลิตที่เร็ว เสริมเข้ามานำนะครับในการเลี้ยง พื้นที่เฮาน้อยแต่เฮาปลูกหญ้าที่มีรอบผลผลิตรอบตัดที่เร็วขึ้น นั่นก็คือหญ้ากินนี่มอมมาซ่าหรือหญ้าชนิดอื่นก็ได้ครับถ้ามีรอบผลผลิตที่เร็วเนาะครับเนาะ อ่าแต่ว่าพื้นที่ผมแนะนำเป็นหญ้ากินนี่มอมมาซ่า ประโยชน์ก็คือ ตัวนี้นะครับสามารถตัดได้ ยี่สิบวันตัดนะครับยี่สิบวันตัด เมื่อเขาตัดหญ้ากินนี่ออกไปแล้วประมาณสองรอบนะครับหญ้าหวานอิสราเอลครับเพิ่นก็จะเริ่มเติบโต ให้เขาได้ตัดคือกันนะครับผม มันมันจะเชื่อมโยงไหมครับว่า เอาหญ้าที่เร็วมาทดแทนหญ้าที่ซ่านะครับผม ในหญ้าที่ซ่าอืมมันจะหมุนเวียนใส่ได้เร็วนะครับผมสำหรับผู้ปลูกจะบ่ได้เสียเวลาถ่านะครับถ้าผู้พื้นที่ อ่าบ่เยอะนะครับ ถ้าพื้นพื้นที่เยอะนะครับ ก็ดีไปย่างก็คือปลูกหญ้าหวานอิสราเอลอย่างเดียวไปเลย ตัดจนว่าสุดแปลง อ่าแปลงทัดมานะครับที่เขาตัดออกมันก็จะพอตัดพอดีนะครับแต่ว่าถ้าพี่น้องมีพื้นที่ที่บ่เยอะนะครับผม ปลูกแบบนี้ครับผม มันจะหมุนเวียนตัดได้ ทันกันนะครับผมใส่เลี้ยงกะบ่ขาดแคลนหมุนเวียนเจียวได้ตลอดนะครับ นี่คือข้อดีของการปลูกหญ้าที่มีรอบผลผลิตที่เร็ว และกระซ่านะครับ ในแปลงเดียวกันในพื้นที่เดียวกันในการใส่เลี้ยงเนาะครับเนาะ แล้วกลับมามองถึงนะครับ พี่น้องอาจจะ สงสัยว่าในหญ้าหวานอิสราเอลนะครับผม มีพวกน้ำตาลมีโปรตีนที่สูง กว่าหญ้าชนิดอื่นบ่นะครับ อันนี้ก็ หญ้าแต่หญ้าแต่ละชนิดนะครับก็จะมีสารอาหารหรือว่าโปรตีนของเพิ่นอยู่ในตัวเองนะครับ มากหน่อยบ่ซ้ำกันนะครับ อ่าผมจะบ่ขอแนะนำเป็นส่วนของโปรตีนว่าตัวนั้นหลายตัวนี้น้อยนะครับ แต่ว่าพี่น้องมามองถึงหลายท่าน อาจจะมองว่าซื้อหญ้าหวานนี่นะครับผม ในตัวเพิ่นมีน้ำตาลหลายบ่หรือจังไดนะครับ กว่าหญ้าชนิดอื่นที่มี กว่าหญ้ากว่าหญ้าชนิดอื่นกว่าหญ้าชนิดอื่นบ่รวมถึงกินนี่บอมาซ่านะครับผม เอาแบบนี้นะครับเข้าใจง่ายนะครับผม น้ำตาลนะครับจะเกิดจากการ สังเคราะห์แสงนะครับ โดยประกอบไปด้วย คาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ และก็แสงครับผม ในในหลักวิชาการเพิ่นคำนวณ แบบนั้นนะครับต้องทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ การสังเคราะห์แสงของพืชนี่ก็จะประกอบไปด้วยนะครับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ น้ำและแสงนะครับผม น้ำก็คือจากเกิดจากธรรมชาติเนี่ยหรือว่าพี่น้องสังเกตเวลาเฮาหด น้ำเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นสิมีความกระปรี้กระเปร่าสดชื่นขึ้นมาทันทีนะครับ ในพืชหรือว่าหญ้าชนิดต่างๆเนาะครับเนาะแสงแสงก็เกิดจากทางธรรมชาตินะครับผม แสงก็จะมีหน้าที่นะครับสอดส่องลงมาหาใบของพืชนะครับ อืม พืชก็จะทำหน้าที่ ใบของพืชก็จะมีหน้าที่ปรุงอาหารหรือว่าสังเคราะห์แสงนะครับผม ในในหลักวิชาการ สิ่งแรกที่ได้ออกมานะครับในการสังเคราะห์แสงนะครับผม นั่นก็คือน้ำตาลนะครับผม น้ำตาลอย่างที่สองคือออกซิเจนนะครับออกซิเจนเนี่ยที่เขาหายใจอยู่นะครับผม โดยอยู่ในรูปแบบของแป้งนะครับผมอ่า เป็นน้ำตาลครับแต่ว่าอยู่ในรูปแบบของแป้งนะครับผม แล้วก็ เพิ่นก็จะไปเก็บไว้ส่วนต่างๆของ บ่ว่าสิเป็นใบลำต้นเพิ่นนะครับเขาเอิ้นส่วนต่างๆเนาะครับเนาะ และกับพืชเขาครับผมสามารถหาอาหารนะครับ มาเลี้ยงเจ้าของได้สองทางนะครับ การทำงานของเพิ่นคือรากนะครับ รากก็จะค่อยดูดเอาสารอาหารธาตุอาหารต่างๆจากดินนะครับ ที่เขาปลูกอยู่นะครับเนาะฉะนั้นถ้าเขาปลูกดินดีนะครับมีการดูแลจัดการที่ดี ก็จะงามครับพวกพืชต่างๆเขาก็จะงามทางที่สองก็คือ ใบเนี่ยครับคือการสังเคราะห์แสงออกมาเป็นในรูปของแบบของน้ำตาล อ่าฉะนั้นนะครับสรุปก็คือ ใบของพืชชนิดต่างๆนะครับสามารถ ผลิตอาหารเพิ่นขึ้นใส่ได้เองนะครับนั่นคืออันดับแรกที่ได้คือน้ำตาลเนาะครับเนาะอ่ามีน้ำตาลเพิ่มเข้ามาเป็นอย่างพืชยังต้องอาศัยน้ำตาลอยู่นะครับผมก็ต้อง ทำความเข้าใจง่ายๆแบบบ้านเฮาว่าก็เพิ่ม สารอาหารให้มันครบนะครับคล้ายๆคนเฮากินข้าวกินหยังครับก็ต้องการสารอาหารที่ครบถ้วนทั้งห้าหมู่อ่าน้ำตาลก็มีส่วนสำคัญพืชก็บ่ต่างกับคนครับผม พี่น้องคงกระจ่างในเรื่องนี้นะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นจินนีนะครับ หรือใบพืชชนิดต่างๆนะครับที่เพิ่นเพิ่นก็จะมีการผลิตอาหารของเพิ่นขึ้นใส่เองได้โดยผ่านทางรากและก็ทางใบเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นหญ้ากินนี หรือว่าหญ้าหรือว่าหญ้าหวานอิสราเอล นะครับก็จะมีสารอาหารที่ชื่อว่าน้ำตาลนี่อยู่ในตัวเพิ่นนะครับ ฉะนั้นพี่น้องตัดไปให้สัตว์กินนะครับพี่น้อง อาจต้องการว่าเอออยากได้น้ำตาลจากเพิ่นเพิ่นมักตัวส่วนของน้ำตาล ก็มีอยู่ในหญ้าทุกชนิดแหละครับผมโปรตีนนะครับก็อยู่ในรอบผลผลิตที่ตัดพร้อมนะครับประกอบไปด้วยรอบผลผลิตที่ตัด นะครับถ้าตัดเหมาะสมนะครับเพิ่นจะโปรตีนเพิ่นจะยั่งคงไว้หลายนะครับในรอบผลผลิตที่ตัดได้เร็วเขาดูแลจัดการดีตัดได้เร็วนะครับโปรตีนเพิ่นพวก น้ำตาลพวกนี้ต่างๆก็จะคงอยู่ได้หลายนะครับผมทำไปเลี้ยงสัตว์สัตว์ก็จะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับผมแต่ก็มองกลับมาว่าเอาตัดแต่น้อยๆได้บ่สินะครับตัดแต่เห็น ขึ้นมาสี่ห้ามือนี่ตัดเลยได้บ่แห้งสิดีตัวอันนั้นเขาก็ยังเล็กเกินไปนะครับเล็กเกินไปก็ สำคัญนะครับร่างกายธาตุสารอาหารต่างๆยังบ่เยอะนะครับ ยกเว้นว่าเพิ่นที่สมบูรณ์ในรอบผลผลิตที่ ตัดได้นะครับ นั่นจะ มีโปรตีนและสารอาหารอย่างครบถ้วน สรุปก็คือว่าถ้าพี่น้องปลูกเลี้ยงนะครับผม ในพื้นที่ที่จำกัด อ่า แนะนำว่าให้ปลูกหลายๆชนิด เสริมกันเข้าไปเลยครับผม มันจะง่ายตัวสะดวกตัวเฮานะครับ เพราะว่าตัวตัวนี้นะครับตัดได้เร็วปั๊บตัดจักสองรอบ อ่าตัวนี้ก็จะหญ้าหวานก็จะใหญ่ขึ้นมาให้เฮาท่านได้ตัดหมุนเวียนอยู่ตลอดนะครับ สารอาหารก็จะ ครบถ้วนนะครับเนี่ย ฉะนั้นแล้วนะครับผมก็ว่าพี่น้องเลือกทั้งเลือกว่าแต่พื้นที่หน่อยนะครับ เฮาควรปลูกหลายๆอย่างเนี่ยนะครับผม สลับกันในหญ้าที่รอบผลผลิตที่เร็ว และช้านะครับมันจะหมุนเวียนนะครับเนาะหมุนเวียนอ่าตัวนี้ตัด ออกแล้วนะครับตัวนี้ใหญ่พอดีนะครับอ่า พอตัวนี้เบิดกับหมุนเวียนเกี่ยวตัวนี้นะครับ ทุกชนิดก็ล้วนมีสารอาหารแหละครับครบถ้วนอ่า อ่าพี่น้องสิมองว่ากินนี่หน่อยกว่าบ่นะครับ แต่พี่น้องคิดว่าหน่อยนะครับ เฮาให้กินจำนวนที่เยอะปริมาณที่เยอะนะครับ มันก็ครบถ้วนคือเก่าครับผมครบถ้วนคือเก่านะครับ บ่บ่ได้ขาดได้หายไปนะครับผมถ้าเขาจะมารอดแต่ตัวนี้อ่าพี่น้องมองว่า เอ๊ะตัวนี้โปรตีนเยอะน้ำตาลหลาย ปลูกอันนี้อย่างเดียวแต่กลัวมันสิโตนะครับผม กลัวมันสิโตได้เกี่ยวนะครับ พี่น้องเขาเข้าใจนะครับเนาะมันก็ต้องรอครับแต่ตัวนี้ มันได้เกี่ยวเลี้ยวครับผมกินนี่มอมาซ่าหรือชนิดอื่นด้วยกันนะครับแต่ได้เกี่ยวเลี้ยวมันก็จะดีแต่ผู้เฮาเลี้ยงแหละครับ กับสารธาตุอาหารต่างๆในในหญ้า สารอาหารต่างๆในหญ้ามีเบิดครับทุกชนิดนะครับเนาะบ่ได้ด้อยบ่ได้แตกต่างไปกว่ากันนะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ขอบคุณแหละครับพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปนะครับเนาะหวังว่าสิเป็นแนวทางดีพี่น้องได้ศึกษาได้ติดตามเนาะครับเนาะว่าถ้าเฮามีพื้นที่หน่อยเฮาปลูกหลายๆอย่างแบบนี้หญ้าหลายหญ้าหลายๆอย่างแบบนี้เฮาจะได้ข้อดีจังใดมัน ขาดส่วนใดไปบ่ในเรื่องของสารอาหารของหญ้าที่เฮาปลูกอยู่นะครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนครับผมพบใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ